Happy Birthday นะครับน้องหมูหวาน
ขอให้หมูหวานมีแต่ความสุขความเจริญ
เป็นเด็กดีที่น่ารักทุกวันเลยนะครับ
ขอให้หมูหวานมีความสุขสุดๆเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล Happy birthday to you Happy birthday to you Birthday Happy birthday Happy birthday to you
วันหลังเรานัดกันใหม่นะ
นับไหนนับ
คนละโทน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน
Happy Birthday นะครับน้องหมูหวานก็ขอให้ปีนี้นะครับเป็นปีที่ดีนะครับมีแต่ความสุขนะครับขอให้ได้เกรดดีๆนะครับอย่าลืมไปเจอพี่ด้วยนะครับพี่จะรอน้องหมูหวานนะครับด้วยรักจากพี่เมโลดี้ครับ
หมูหวานหมูหวาน
ขอให้หมูหวานมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาและไร้โรคภัยไข้เจ็บสาธุสาธุ ขอให้ร่ำขอให้รวย
น้องหมูหวาน Happy Birthday ครับมีความสุขมากๆนะครับขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เป็นเด็กดีที่น่ารักทุกวันเลยนะครับมีความสุขในทุกๆวันครับผม Happy Birthday ครับ
Happy Birthday นะมีความสุขมากๆนะหมูหวานขอให้หมูหวานมีความสุขสุดๆไปเลยขอให้หวานตามชื่อนะก็ขอให้มีความสุขมากๆกับลุงตู่ละกันในยุคนี้ ถึงแม้มันจะ มีโอกาสที่แบบว่าไม่ค่อยมีความสุขเยอะกว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ็งเท่แท้ เอ็งเท่เกินไปเปล่า
เปล่าหมดแล้วอ่ะ
ปีไหนพิมพ์แชทมาให้หน่อยเร็ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
มุ้ย
มุ้ย
มุ้ยมุ้ย อธิษฐานว่าอะไร
เอา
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 ใครเนี่ย
เอออันนี้มัน
พยากรณ์ชัดเจนเลยค่ะเมื่อกี้
เอาตัว
ด้วยสิ ท่าเตะของรันก็ทำอะไรมันไม่ได้เลย
9 เดือน โอ้ยใจดี เราสั่งมากี่ห่อนะ ห้าห่อ
We're not stopping now. We're not stopping now. We're not stopping now.
We're not stopping now. We got this time, we can be so free. Turn our dreams into reality. There's a feeling coming back again. There's a reason we can never let it end. We're not stopping now. We're not stopping now.
ทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับที่ผ่านมาทั้งหมดด้วย
บอกแล้วเมื่อประมาณ1 ปีก่อน มีข่าวว่าผู้บริหารธนาคารใหญ่คนหนึ่งถล่มภูเขาก็เลยหายสาบบอกสารวัตรหรือยังล่ะฮะโคนัน
บอกแล้วครับ แล้วก็ให้คุณป้าคนนั้นนะไปช่วยยืนยันศพที่สถาบันนิติเขาก็ขึ้นไปบนเขาเพื่อวาดรูปแล้วก็ถูกหิมะถล่มทับจนตายแต่ว่าเห็นอะไรไหม แต่
เร่ร่อนไปทั่ว แล้ววาดรูปบ้านของตัวเองออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว
1 ลบ t
Whatever happens, whatever accidents or tragedies may occur, above all else, you must return with that egg.
เคยเห็นแล้วเหนื่อยว่ะ มาหมูเอาสักหน่อยเว้ย
พระพิฆเนศตรงคณะสถาปัตย์นะครับ
คือแบบพอฉันจะเดินไปฆ่าผอฉันไปเดินสองห้องข้างๆ พวกนี้แม่งก็อยู่ พอจะไปอีกพอจะฆ่าไอ้กั้งไอ้กั้งก็เดินตามกูอีก แล้ว ไอ้กั้งก็
And I'm on a roll.
You thought you were in paradise, 'cause I'm a cool, cool breeze. <laughs> You thought you were blinded by the bright lights, but <laughs> it was just me. And I'm on a roll. They wanna shake things up, but we got it under control, yeah. They thought I was all shook up, but I got it. Yeah.
มาแล้ว พี่เมย์แม่งดูตื่นเต้นกับไอ้มุ้ยอีกอะ
And I'm on a roll. Yeah, I'm in control.
ตัดเค้กกันจะบอกเค้กกัน เกี่ยวอะไร
ไม่รู้จริงๆนะนี่แล้วไปซื้อกันมาตอนไหน
สั่งมาดิ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
หมูวันหมูวัน
You have to know it's love, it's love.